ครับเอ่อสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีดู พระเนื้อผงไอ้พระเนื้อว่านนะฮะคลุกดินนะฮะจริงพระดินใส่เนื้อว่านมากกว่านะครับในกรณีของ หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวดเนี่ยครับ เป็นเนื้อดินจากคนถ้ำเมืองยะลานะครับอืมแล้วก็ผสมชิ้นว่านนะครับ ไม่ใช่เนื้อว่านเป็นส่วนใหญ่นะเนื้อดินเป็นส่วนใหญ่ถ้าว่านเป็นส่วนใหญ่เมื่อไหร่แตกหมดแล้วครับ ดินเป็นดินเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีปูนผสมนะมีความนวลใช่ไหมมีดิน แล้วก็มีความนวลดินนี่เป็นดินสีดำนะฮะเพราะว่าเป็นดินก้นถ้ำที่เมืองยะลานะครับ แล้วก็มีปูนผสมนะครับแล้วก็มีน้ำมันตังอิ้วผสมนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะการงอกของเขาเนี่ย ที่งอกชัดๆก็จะมีปูนกับน้ำมันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวิธีการดูของแท้ของเขาก็คือจับหลักที่ตัวงอกครับปูนกับน้ำมันนะต้องมีการงอกนะฮะถ้าไม่มีการงอกก็น่าสงสัยว่าไม่น่าจะใช่นะฮะ แต่งอกน้อยก็น่ากลัวนะครับอาจจะทำเลียนแบบขึ้นมาในยุคหลังๆได้นะครับแต่ว่านี่ก็คือหลักการดูว่าอย่างน้อยก็เป็นเนื้อดินผสมชิ้นว่านผสมน้ำมันผสมปูนพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าพระงานสังสารสังเคราะห์ต่างๆอันนั้นก็หลุดไปได้แต่ว่ามันต้องมาพิจารณาเรื่องอายุด้วยนะครับ นะครับอายุของมวลสารที่พัฒนาการนะครับเนี่ยฮะอันนี้หลักการดูว่าแท้หรือว่าเป็นสารสังเคราะห์ทำเลียนแบบมานะครับคำว่าแท้คือเป็นเนื้อดินผสมชิ้นว่านผสม น้ำมันผสมปูนนะครับ ลักษณะการงอกเขาจะไม่เหมือนกันเลยครับต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ อันนี้เราต้องจับหลักมันมีจุดอ้างอิงมีพระเป็นตัวอย่างบ้างนะครับถึงจะพอเข้าใจนะครับอันนี้ผมก็ใช้ พระที่มั่นใจหลายๆองค์มาเทียบนะครับ เพียงพอใช้ได้แล้วก็ ความหลากหลายของอายุพัฒนาการก็ต่างกันพอสมควรครับขึ้นอยู่กับ เนื้อตั้งต้นแล้วก็สภาพแวดล้อม ของพระที่เป็นอยู่ฮะพัฒนาไกลหรือไม่ไกลสภาพการใช้ด้วยครับ กรณีนี้ก็จะเห็นได้ว่า ลักษณะการงอก ของน้ำมันนะครับฉ่ำๆเห็นไหมฮะ แล้วก็ปูนนะครับนะฮะสองตัวหลักๆนะครับนะฮะน้ำมันก็คือน้ำมันตังอิ้วนะฮะปูนก็คือ ปูนที่ผสมลงไปในเนื้อดินนะฮะ ในส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะปูนที่ปนมากระดินตั้งแต่ตั้งต้นแล้วเพราะว่าเป็นถ้ำดินปูนใช่ไหมครับมันก็ต้องมีปูนอยู่แล้วเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นหลักการที่ให้ดูก็คือการงอกงอกตรงไหนครับงอกตรงสันครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับไม่ใช่งอกในร่องครับถ้าเห็นรอยปริปั๊บนะฮะ ภาพนี้ยังเป็นภาพไกลไปนิดหนึ่งครับเดี๋ยวให้ดูภาพใกล้ๆนะครับ การงอกเนี่ยงอกบนสันเท่านั้นไม่ใช่งอกในร่องนะครับเนี่ยตรงใดก็ตามที่เป็นที่เป็นร่องเป็นรูเนี่ยครับจะไม่มีการงอกนะครับ จะงอกอยู่บนสันข้างๆนะครับทุกจุดทุกจุดเลยครับบนสันข้างๆจะมีการงอกนะฮะแต่บนแต่ในรูจะไม่งอกนะครับในรูจะไม่มีการงอก เพราะว่าการงอกคือการ คือการเคลื่อนที่ของมวลสารออกมาตามรอยแตก แล้วก็ไม่จะมาอุดรอยแตกนะฮะเคลื่อนที่พ้นมานะครับเคลื่อนที่พ้นมากับน้ำกับอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมาระเหยอยู่แถวปากทางนี้นะครับข้างนอกเลยครับไม่ใช่ระเหยอยู่ในรูนะครับ นะแล้วก็จะทำให้งอกบริเวณรอบๆนี้นะครับรูปนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะนะรูปนี้อาจจะชัดขึ้นนะครับ รูปนี้จะมองเห็นว่าทุกรูที่เป็นรูอยู่นะครับ จะมีการงอกบริเวณรอบๆปากรูนะฮะเวลาส่องเราส่องดูอย่างนี้ครับเนี่ยฮะ จุดไหนก็ตามที่เป็นรูนะครับส่องดูเลยครับมีการงอกบริเวณปากรูทุกจุดเลยครับเนี่ยงอกบริเวณปากรู งอกของอะไรครับงอกของปูน และน้ำมันอะไรอยู่ข้างบนครับน้ำมันครับอ่าปูนอยู่ข้างล่างน้ำมันอยู่ข้างบนนะฮะส่องไปเนี่ยครับเราจะเห็นเม็ดน้ำมันลอยอยู่ข้างบนนะฮะที่เห็นเนี่ย แล้วก็ปูนอยู่ข้างล่างนะฮะ ไล่กันทับกันไปทับกันมานะครับทุกจุดที่ ที่ที่ที่ผิวก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ บริเวณรอยปริรอยรูอะไรต่างๆเนี่ยครับจะมีการงอกของ ปูนนะฮะเห็นปูนเยอะกว่าเพื่อนนะแล้วก็น้ำมันอยู่ตามยอดนะเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีรูปชัดๆให้ดูนะรูปนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ยมีปูนเนี้ยตามรอยแตกเนี่ยครับจะมีปูนน้ำมันอยู่บนยอดเนี้ยนี่มันยอดนี่น้ำมันปูนอยู่ที่ฐานนะ เนี่ยฮะลักษณะการงอกจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะเราขยายดูจะมองเห็นนะ ทุกจุดที่รอยปริแยกจะมีปูน กับน้ำมันน้ำมันอยู่บนยอดนะ แล้วปูนอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะลักษณะเนี้ยฮะค่อนข้างจะเหมือนค่อนข้างจะเป็นหลักการเลยเนี่ยฮะ รอยรอยปริตรงนี้เห็นไหมครับมีปูนเห็นไหมครับมีปูนแล้วก็น้ำมันอยู่บนยอดนะฮะหลักการนี้ ดูได้ทั้งองค์เลยนะครับนะจะเป็นอย่างนี้ทั้งองค์นะครับนะฮะอันนี้รูปไกลรูปให้ไกลก็จะให้เข้าใจว่าเวลาเรามองไกลเราต้องมองไง แล้วเรามองใกล้เข้ามาอะไรต้องพิจารณาอะไรนะครับ ปูนและน้ำมันงอกอยู่บน บนสันนะบนสันนะครับไม่ไม่ใช่งอกในรูนะฮะในรูไม่มีนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับทุกจุดเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกทุกจุดเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเราจะเห็นปูน เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีน้ำมันอยู่ข้างบนโดยเฉพาะจุดก่อนนะครับถ้าจุดไม่ก่อนก็จะมีปูนมากหน่อยน้ำมันน้อยหน่อยจุดก่อนก็จะมีน้ำมันมากหน่อยปูนน้อยหน่อยหลักการเดียวกันครับหลักการกับการดูพระเนื้อผงพระสมเด็จก็เหมือนกันหลักการเดียวกันเลยครับแต่ว่ามวลสารที่พิจารณาคนละตัวกันเท่านั้นเองนะครับแต่ปูนกับน้ำมันก็คล้ายคลึงกับ ปูนสุกแล้วก็ตังอิ้วนั่นแหละครับหลักการเดียวกันนะครับเนี่ยดูด้านนี้ด้านนี้รอยปริมากหน่อยนะครับพอรอยปริมากเนี่ยเราจะสังเกตได้ง่ายครับเพราะว่าพระที่เขาทำมาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีรอยปริครับจะจะแข็งแข็งทื่อๆนะครับ แต่พระธรรมชาติเนี่ยจะมีรอยปริแยกไปเรื่องธรรมชาติขององค์พระเนื้อดินผสมชิ้นว่านนะครับเนื้อก็จะไม่แน่นมาก นะครับยกเว้นจะแก่ดินนะครับนะฮะจะเห็นว่ามีการงอกของปูนและน้ำมันอยู่บนสันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยทุกจุดจะมีน้ำมันนะเป็นน้ำมันเป็นใสๆเหลืองๆเนี่ยครับนะน้ำมันใสๆเหลืองๆเวลาส่องสะท้อนกับแสงนิดๆนะฮะจะเห็นเป็นเม็ดเหลืองๆเนี่ยฮะเม็ดเหลืองๆอย่างเงี้ยฮะ นะแล้วข้างล่างลงไปต้องเป็นขาวนะครับนะฮะไม่ใช่เหลืองแล้วเหลืองหมดเลยก็ไม่ใช่นะ นะนะนี่ครับนะเหลืองแล้วก็เนี่ยฮะตามรอยปริแยกต่างๆนะครับตรงนี้ จะเห็นการงอกของปูนและน้ำมันทุกจุดเลยครับจะเป็นอย่างนี้ครับจับหลักนี้ให้ได้ โอกาสพลาดน้อยครับ นะครับให้ดูไปเรื่อยๆนะครับจับหลักได้แล้วนะครับจับหลักได้แล้วมาดูอ่ะตรงหน้าพระนี่ครับตรงหน้าพระจะเห็นปูน อยู่ข้างล่างน้ำมันข้างบนฮะตรงพระหน้าพระจะฉ่ำฉ่ำตรงไหนฉ่ำบนยอดครับไม่ใช่ฉ่ำไปทั้งหมดฉ่ำไปทั้งหมดกันทาน้ำมันมาครับใช้ไม่ได้ ฉ่ำบนยอดข้างล่างนวลนะครับเนี่ยฮะลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยลักษณะเนี้ยที่เราใช้ดูพระที่เป็นปูนผสมน้ำมันตั้งแต่พระทวารวดีมาจนถึงหลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดนี่ก็ ใช้หลักการเดียวกันได้หมดเลยคือมีปูนกับน้ำมันใช่ไหมฮะไอ้พวกดินดิบทั้งหลายนะครับ ปูนและน้ำมันนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมีปูนและน้ำมันเห็นไหมน้ำมันจะขึ้นอยู่บนยอดอย่างนี้ทั้งหมดปูนจะอยู่ข้างล่างเป็นระบบเลยครับ ไม่มั่วนะครับมั่วไม่ได้ครับมั่วเก๊เลยครับนะฮะ นะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ ลองดูนะครับนี่ที่ฐานตรงนี้ก็มีรอยปริครับผมดูปั๊บผมจะหารอยปริก่อนเลยครับ ต้องมีรอยปริถ้าไม่มีรอยปริเป็นแข็งๆทื่อๆมานี่โอ้พระเนื้ออัด สารสังเคราะห์แน่นอน พระธรรมชาติของเนื้อดินผสมชิ้นว่านจะปริปริรานๆอย่างนี้แหละครับปริปริแยกๆพอปริปริแยกปั๊บดูอะไรครับดูปูนและน้ำมันใช่ไหมฮะง่ายไหมครับ เนี่ยฮะหลักการมีประมาณนี้ครับเนี่ยหาหารอยปริแยกก่อนครับถ้าไม่มีรอยปริแยกนี่น่าสงสัยว่าไม่น่าจะใช่ครับ เพราะว่าพระขนาดไม่มีปริแยกนี่ก็ ยังไงก็ต้องมีงอกปูนและน้ำมันนะรอยปริแยก อย่างน้อยก็ต้องมีครับจุดสองจุดเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติครับของพระเนื้อนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็น่าจะถือว่าผิดปกตินะครับนี่ฮะ ตรงฐานบัวเห็นไหมครับ ปูนและน้ำมัน เนี่ยใช่ไหมครับปูนและน้ำมันนะฮะ เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเราต้องอ้างอิงกับพระที่ เรามั่นใจว่าแท้นะไม่งั้นเราก็ อาจจะหลงประเด็นได้เนี่ย ปูนและน้ำมันตามบนสันไม่ใช่รอยในรูนะครับในรูไม่มี ในรูไม่มีอะไรเพราะเป็นเส้นทางการเคลื่อนที่เฉยๆนะครับ นะครับด้านหลังนี่ครับนี่ก็เหมือนกันครับปูนและน้ำมันนะฮะ ตรงนี้ผมพยายามหาเม็ดแร่กิมเซียวปรากฏว่าไม่ชัดครับอาจจะอยู่ตรงไหนตรงหนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ กิมเซียวมีแน่นอนครับแต่ว่าอ๋อนี่อ๋อใช่จริงๆด้วยนี่อยู่นี่ฮะแร่กิมเซียวอยู่นี่ครับ มีไม่มากครับมีแบบปลายพอเราเห็นแร่กิมเซียวหรือแร่ทองน้อยปั๊บมันจะมี diffusion ของ สนิมเข้าไปในเนื้อแล้วในแล้วเนื้อก็จะคลุมมาที่แร่กิมเซียวด้วย นี่ครับเพราะว่าตรงนี้ก็มีครับอ๋อผมนึกว่าหาไม่เจอเจออยู่ครับแต่ว่าไม่ชัดนะฮะเป็นมีไม่มากแล้วก็ ฝังตัวอยู่ในเนื้อครับเนี่ยฮะเป็นรูเห็นไหมครับเนี่ยรูพุนเหล่านี้ครับเป็นธรรมชาติขององค์พระเนื้อดินผสมชิ้นว่านครับ เนี่ยฮะพอมีรูปั๊บหาเลยมีการงอกเห็นไหม save รูปนี้ไว้เลยครับ save รูปนี้ฝังไว้ในความรู้สึกเลยแล้วจะเข้าใจว่าการงอกของปูนและน้ำมันงอกยังไงนะครับงอกจากในรูออกมาแล้วก็มีปูนอยู่ปากรูแล้วก็เลยมาก็จะเป็นน้ำมันน้ำมันจะอยู่บนยอดนะครับผมจะถอยรูปให้ดูนิดนึงนะจะได้เข้าใจภาพรวมภาพรวม เสร็จแล้วก็ซูมเข้าไปอีกนะดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกแบบนี้นะครับเราจะเข้าใจทั้งแนวลึกทั้งส่องด้วยกล้องละเอียดและทั้งมองด้วยตาเปล่าเนี่ยฮะ มันจะภาพมันจะฝังอยู่ในใจครับ จะทำให้เราไม่หลงประเด็น